สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาแล้วก็ราศีสิงห์ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Littlezohoro Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ประจำเดือนมิถุนายนสำหรับชาวลัคนาสิงห์และก็ชาวราศีสิงห์นะคะ โดยใช้เกณฑ์การแบ่งลัคนาเนี่ย กับราศีเนี่ยตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ใครไม่ทราบว่าหายังไงก็ไปดูที่ Facebook Page ของแม่หมอได้เลย น่าจะอยู่ที่ Top Post นะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานภาพรวมนะ มาดูว่า เป็นยังไงกันบ้างนะเดือนมิถุนายนสำหรับชาวลัคนาสิงห์แล้วก็ราศีสิงห์ ถ้าใครอยู่ระหว่างรอยต่อนะคะของราศีคุณสามารถดู2คลิปประกอบกันได้เลยนะ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุก คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ หายไปเนิ่นนานเลยนะคะ ขออภัยด้วย ขอไพ่ของชาวลัคนาราศีสิงห์ก่อน ใบแรก ไพ่ประจำตัวนะคะ เป็นไพ่ Lover นะคะ บอกถึงอะไร บอกถึงเดือนนี้ ใครน่ามีเสน่ห์จังเลย <laughs> ก็ชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นไงนะคะ ไพ่ออกมาขนาดนี้ หากคุณเป็นคุณผู้ชาย หรือไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าเสน่ห์ของคุณมีผลกับเพศตรงข้ามอย่างแน่นอน รวมถึงอาจจะเป็นเพศเดียวกันด้วย ถ้าคุณเป็น LGBT นะคะ หลายๆคนเนี่ยก็จะมีคนที่ด้วยเสน่ห์ของคุณน่ะ ที่มันอยู่ๆแบบทำไมสวยขึ้นนะ ทำไมแต่งตัวมีรสนิยมดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เสน่ห์ของตัวคุณเองเนี่ยจะดึงดูดให้มีคนเข้าหาคุณนะคะ อาจจะมากกว่า1คนนั่นเอง อุ๊ย อันนี้ก็ไพ่เสน่ห์นะคะ มาอีกแล้ว เสน่ห์นี้จะทำให้คุณได้ หาเงินได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการค้าขาย การยิ้มเยอะๆ การแต่งตัวสวยๆงามๆ การโพสต์ หรือว่าการพูดจาอ่อนหวานนิ่มนวลนะคะ นะ เจรจาพาทีที่มีเสน่ห์ คุณก็จะสามารถเขาเรียกว่าขายของได้ดีขึ้นด้วย <laughs> นะ ใครที่ไม่ได้ขายของนะคะ คุณก็อาจจะทำให้สัมพันธภาพกับคนรอบข้างนั้นน่ะดีขึ้น พอคนเขาชอบคุณนะคะ เขาเต็มใจจะช่วยเหลือคุณในสิ่งต่างๆ การดำเนินการทุกอย่างอ่ะ มันก็อาจจะแบบว่าง่ายขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าคุณเกิดปัญหาอะไร เดินไปขอความช่วยเหลือใครอ่ะ เขาก็แฮปปี้ที่จะช่วยคุณนะ สำหรับคนราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ มีไพ่คชานัน มีไพ่10เหรียญนะคะ ฮู้ ว้าว ใครจะดวงดีเท่าคุณเนี่ย <laughs> มา10เหรียญและ8ดาบก็มี ต่อมาขอ 5 เหรียญนะคะไพ่4ใบแรกดีมากๆเลยครอบครัวดีนะคะ ครอบครัวค่อนข้าง มั่นคงนะคะแต่ว่าปัญหาไหนที่มันเป็นปัญหาคาราคาซังนะเช่นปัญหาแบบ ต้องแก้สมมุติ ต้องผ่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยาวๆนานอยู่อย่างนั้นนะคะถ้ามันเป็นเรื่องปัญหาระยะยาวเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะยังไม่ต้องไปเครียดกับมันมากเพราะมันแก้ไขอะไรไม่ได้ใครที่คิดอยากจะขายบ้านต้องรอไปก่อนนะประมาณอย่างนี้ หรือมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจร่วมกับครอบครัว ปัญหาเขาเรียกว่าเช่นการบริหารพื้นที่ที่ดินการจัดการกิจการส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะต้องใช้เวลาคือเดือนนี้อาจจะยังไม่เหมาะในการที่จะต้องมาตัดสินใจอะไรแบบนี้ นะ สำหรับคนที่อยากจะหางานใหม่นะคะก็ แม่หมอว่าคุณอาจจะต้องรอไปก่อนนะถ้าคุณอยากจะได้คุณจะต้องอาศัยเส้นสายและ connection ใช้ connection นะคะให้เพื่อนแนะนำให้คนรู้จักแนะนำหรือใช้บริการ recruitment แต่ถ้าใครกำลังมองหางานต่างชาติหรือบริษัทต่างชาติอยู่นะคะก็ เดินหน้าต่อไปได้เลยนะคุณอาจจะลองมองในสายงานเก่าๆหรือกลับไปคุยกับคนที่บริษัทเก่าๆดูซิว่า มีตำแหน่งงานที่บริษัทไหนแนะนำเราไหมหรือเธอมีเพื่อนไหมแต่การใช้ connection จะทำให้คุณนะต่อยอดสิ่งใหม่ๆได้ง่ายกว่าแต่ว่าเดือนมิถุนาเนี้ยมันได้แค่คุยกันไว้ก่อนนะ มันได้แค่คุยกันไว้ก่อนแต่ในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่แม่หมอว่าคุณอาจจะต้องรอในเดือนหลังจากเดือนมิถุนานะ เดือนมิถุนาเนี่ยมันได้แค่เหมือน kick off นะไปก่อน นะเหมือนแจ้งความประสงค์ของเราให้จักรวาลได้รับรู้ให้เพื่อนเราได้รับรู้ไปก่อนนะใครที่ทำกิจการส่วนตัวนะช่วงนี้อาจจะต้องรอจังหวะในการขยับขยายนิดนึงนะคะเดือนนี้ไม่ได้เหมาะในการขยับขยายแต่เหมาะในการที่จะแบบว่า ทำให้มันมั่นคงขึ้นนะเมนเทนสิ่งเดิมๆไปก่อนเคยทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้นไปก่อนแต่คุณอาจจะทำภาพลักษณ์ของร้านเนี่ยให้มันดีขึ้นขยันโพสต์บ่อยๆขยันโฆษณาหรือว่าทำให้มันแบบเป็นที่ ถ้ามันมีร้านอะต้องทำให้มันเป็นที่ สนใจเช่นเปิดไฟสว่างๆมีป้ายสวยๆนะคะมี ถ้าคุณมี PR มีโฆษณาอย่างเงี้ยขายออนไลน์ด้วยอย่างเงี้ยก็ใช้การแต่งร้านในไลฟ์นะให้สวยๆให้สว่างๆนะคะแต่งตัวสวยๆยิ้มเยอะๆแต่งหน้าสวยๆอะไรแบบเนี้ยก็จะช่วยได้นะ อันถัดมา การเงินมีไพ่10เหรียญมีไพ่8เหรียญนะคะก็ค่อนข้างที่จะดีการเงินที่คุณรอคอยคุณมีเกณฑ์จะได้ใครรอเงินตกเบิกเงินคืนภาษีก็จะได้นะคะใครที่ขายของแม่หมอว่าขายกลางคืนไลฟ์สดขายของตอนกลางคืนนี้ดีมากเลยลูกค้าเก่าอาจจะเวียนกลับมาซื้อซ้ำนะคะจนแบบว่า ลดอีกแล้วหรออะไรอย่างนี้ลดอีกแล้วหรอ <laughs> ขายดีค่ะขายดีอยู่นะ อันถัดมาใครที่ทำงานฟรีแลนซ์ตอนนี้อาจจะต้องเขาเรียกว่าขยันหาเขาเรียกว่า ช่องทางใหม่ๆ connection ใหม่ๆได้แล้วนะคะนะ มีต้องแต่ว่าจะต้องเขาเรียกว่าอะไรดี เหมือนจะต้องใช้ connection ช่วยหาอยู่เบื้องหลังอะถ้าเกิดว่าไปหาเองเนี่ย จะไม่ค่อยได้ข่าวอะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไพ่ความสัมพันธ์มันโดดเด่นกว่า การที่เราแบบออกหน้าเองอะไรแบบนี้นะ ต้องให้คนแนะนำมานะ เรื่องสุขภาพเป็นไฮไลท์หนึ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระมัดระวังนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวแบบท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อย เพราะว่านอนหลับไม่เป็นเวลา หลายๆคนคิดมาก เพราะว่าอยากจะหา ไม่ว่าจะเป็นการหางานใหม่อยากขยับขยายนะคะ การหมุนเงินหรือว่าอาจจะต้องใช้เงินเยอะ จริงๆตรงนี้เนี่ยมันมี8เหรียญและ10เหรียญก็จริงนะ แต่คุณเหมือนกับว่าคุณอยากให้การเงินของคุณน่ะมั่นคงกว่านี้ ก็เลยคิดมาก แต่ถามว่าตอนนี้การเงินแย่ไหม เดือนนี้ไม่แย่นะคะ มิถุนายนนี้ไม่แย่ คุณยังสามารถแบบไปได้เรื่อยๆ หาเงินเพิ่มได้อยู่ ถึงต่อให้คุณมีปัญหายังไงครอบครัวคุณก็พร้อมที่จะ support คุณนะคะ เรื่องที่ทำงานนะ หัวหน้าคุณเนี่ยอาจจะ เขาเรียกว่าออกคำสั่งในช่วงนี้อาจจะเชื่อถือไม่ค่อยได้นะ อาจจะทำให้คุณเครียดด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นใจร่มๆนะคะ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันนะ เดือนนี้อาจจะต้องใช้การวางแผนร่วมด้วยนิดนึงก็คือว่ามิถุนาเนี่ย ต้องวางแผนการทำงานดีๆนะ ให้มันเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ อย่าทำงานแบบ อ๋อวันนี้ค่อยคิด เดี๋ยววันนี้ค่อยคิดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันขาดไพ่ที่มันเป็นการจัดระเบียบชีวิตไปแต่การเงินน่ะมันดีแล้วอะนะ สุขภาพก็ต้องระวังอีกนิดหน่อย การใช้ชีวิตในเดือนนี้อาจจะยังไม่ค่อยสมดุลนะ ในเรื่องของการกินการนอนและเวลาการทำงาน คุณไม่ค่อยออกกำลังกาย แล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะช่วยคุณได้นะคะ ก็เขาเรียกว่าให้อาหารจิตนะ การฝึกจิตหรือการฝึกอารมณ์ดีๆเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณเนี่ย ผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณมีความสุขได้ง่ายนะคะ ในเรื่องของการหมุนเงินการแก้ปัญหา การจัดระเบียบความคิดเรื่องเงินต่างๆเนี่ย มันจะเป็นระเบียบแล้วทำให้คุณแบบโล่งสบายใจขึ้น จริงๆมาเริ่มจากการกินการนอนที่เพียงพอแล้วก็ การมีสติที่อยู่กับปัจจุบันที่ดีนะคะ ประมาณนี้ ความรัก คนโสดมีคนเข้ามาจีบอะนะ บอกแล้วนะว่ามีเสน่ห์นะคะ โพสต์รูปลงโซเชียลสวยๆเนี่ย ก็มีนะคะ มีคนเข้ามาสนใจนะ แต่คุณจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือเปล่า เพราะมันมีไพ่แบบนี้ขึ้นมา ไพ่แบบ คิดมาก ไพ่ความเครียดนะคะ คุยกันไปก่อนนะคะ เขาบอกว่าคุยกันไปก่อนนะคะ ถ้าคุณยังคุยไปเรื่อยๆแล้วคุณรู้สึกสบายใจอะ คุณก็ค่อยเปิดโอกาส เขาเรียกว่าให้เขาได้ใกล้ชิดคุณอีกหนึ่งสเต็ปก็เป็นได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ รู้สึกอึดอัดใจกับคนที่เข้ามาคุย หรือรู้ว่า เอ๊ะ ครอบครัวเรากับครอบครัวเขามันไม่น่าจะเข้ากันไปได้นะ คุณก็ คุณก็ควรที่จะลองเปิดโอกาสให้คนใหม่เข้ามาดูนะคะ เพราะเขาบอกว่ามันมีไพ่แห่งตัวเลือกอะเข้ามาอยู่เหมือนกัน เพราะว่าคุณไม่ได้มีคนเข้ามาแค่คนเดียวอะนะ คุณก็ลองให้โอกาส ตัวเองได้ทำความรู้จักกับใครหลายๆคนก่อนนะคะ เอาเป็นว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่จะมีคนเข้ามา แต่ยังไม่ใช่เดือนที่เหมาะกับการตัดสินใจว่าเราจะเลือกใครหรือว่าไปต่อกับใครดีอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่าทำตัวให้สบายๆนะคะ เรายังต้องใส่ใจเรื่องเงินกับเรื่องงานก่อน ในเรื่องของความสัมพันธ์เขาบอกว่า เดือนนี้ทำตัวให้โสดๆสบายใจ เลือกความสัมพันธ์ที่สบายใจน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชาวลัคนาแล้วก็ราศีสิงห์นะคะ แต่ถ้าใครอยาก มูนิดนึงก็แนะนำว่าให้สวดมนต์นะคะ ก็เป็นการที่ ทำจิตให้มีสมาธินะคะ แล้วก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องโลภโกรธหลงนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยให้ดวงคุณนะ สบายใจขึ้น นั่นเอง มาดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle กันบ้าง ถามว่าเรื่องอะไรที่ดีที่สุดในเดือนนี้ของคุณนะคะ แม่หมอว่าเรื่องเงินนะ <laughs> แม่หมอว่าเรื่องเงินเรื่องที่2ก็คือความสัมพันธ์ connection ที่จะมาช่วยเหลือการงานให้มันง่ายขึ้น คำว่าความสัมพันธ์ในที่นี้มันไม่ได้แปลว่าความรักอย่างเดียวนะ ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว ความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูง ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน อะไรอย่างเงี้ย การทำงานของคุณจะไม่ลำบากอีกต่อไป ถ้าคุณมี connection ที่ดีที่คอย support เนี่ย ต่อมา ฟึบ ไพ่คริสตัล ไพ่คริสตัลก็มาเลย achievement แม่หมอจะทายใบนี้ว่ารู้สึกอะนะ มันเป็นความรู้สึก ใบนี้ก็คือความมั่นคงนะคะ ในสิ่งที่คุณทำไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นงานฟรีแลนซ์หรือไม่ว่าจะเป็นงานปัจจุบันที่คุณทำอยู่ มันมีความมั่นคงดีอยู่แล้ว อะไรที่คุณลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านะคะ เดือนนี้คุณจะได้รับผลสำเร็จและผลลัพธ์ที่ดีนะ เห็นเป็นรูปธรรม เห็นเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้น อันที่2ก็คือ the moon หรือว่า emotions นะคะ หลายๆอย่างอ่ะ มันยังต้องใช้ความรู้สึกหรือต้องใช้อารมณ์ร่วมด้วยในการทำงาน ดังนั้นเนี่ย คุณจะต้องปรับอารมณ์ให้มันแบบ ให้มันอยู่นิ่งๆ ให้มัน neutral นิดนึงนะคะ ทำอะไรก็อย่าเอาแต่ใจนะคะ การตัดสินใจที่สำคัญนั้นใช้อารมณ์ไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าต้องระมัดระวังนิดนึงนะ ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ เช่น การคบกับใคร การเลิกกับใคร การทำงานชิ้นสำคัญ หรือการใช้เงินก้อนใหญ่ๆ ห้ามใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ ใบที่3 เป็นเรื่องของ อธิบายไงดี เขาบอกว่าคุณไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นนะคะ จักรวาลนี้แล้วก็โลกใบนี้นะคะ มีอะไรพร้อมสำหรับคุณอยู่เสมอ แต่คุณน่ะทำตัวคุณให้พร้อมก็พอ ทำใจของคุณให้พร้อมที่จะไปเริ่มต้นใหม่ แล้วก็หยิบฉวย เขาเรียกว่าโอกาสต่างๆมันมีอยู่รอบตัวคุณนั่นแหละอยู่ที่ว่าถ้าใจเราพร้อมนะคะถ้าใจเรานิ่งพอเราจะมองเห็นมันจริงๆก็อยู่รอบๆตัวเรานั่นแหละ นะคุณไม่ได้ขาดเหลืออะไรนะคะเขาแค่บอกว่า คุณไม่ได้ขาดเหลืออะไรเลย อยู่ที่ว่าใจเราถ้าใจเราพร้อมอะโลกใบนี้ก็พร้อมจะตอบสนองสิ่งที่เราต้องการจะทำนะคะแต่ต้องเป็นสิ่งที่ดีอยู่บนความตั้งใจที่ดีนะคะประมาณนั้นนะ ประมาณนี้เลย ใครที่อยากขยับขยายไปเรียนต่อต่างประเทศอ่ะ ก็มองไว้ก่อนได้นะแต่รอจังหวะอีกสักพักใครที่ถามว่ามีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศไหมยังไม่ใช่เดือนนี้ยังไม่ใช่จังหวะตอนนี้แต่มีโอกาสในอนาคตอะเห็นแต่ว่ายังไม่ใช่มิถุนายนนะจ๊ะรอไปก่อนนะแต่มีแน่ๆนะ อ่ะก็อันนี้เป็นคำพยากรณ์นะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะระวังรถไฟชนกันนะจ๊ะก็ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Channel ของเราด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปของเดือนหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ